สวัสดี FC ทุกท่านครับ ดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมานายามมื้อเช้าเด้ ออกมาแต่เช้าๆ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวครับ มาเบิ่งข้าว มาเบิ่งสวนเนาะนะครับ นี่สวนกล้วย สวนบักพร้าวครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายหลายสัปดาห์แล้วนะครับ น่าจะติดภารกิจมา ตอนนี้มาเบิ่งข้าวงามครับ ให้พี่น้องเบิ่งข้าว ข้าวหอมมะลิ นี่นะครับ ปีนี้ข้าวหอมมะลิครับ ก็เริ่มจะตั้งท้องแล้วครับ ข้าวหอมมะลิ เฮ็ดเองกับมือครับ สวยงามครับ ปีนี้ข้าวหอมมะลิครับ สูง สูงประมาณเมตร เมตรกว่าๆ <laughs> นี่ข้าวหอมมะลิสวยงามมากครับ ข้าวงามนะครับ ข้าวหอมมะลิ พาพี่น้องเบิ่งข้าวก่อน ข้าวหอมมะลิปลูกเองกับมือครับ ตอนนี้ก็ผมเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน ตอนนี้ก็เป็นป่ากล้วย ป่ากล้วยช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะนะครับ ใบมันก็จะเริ่มเหลืองแน่ <laughs> มันก็ตายพายแน่ก็มีคือกันครับ ป่าสวนกล้วย กล้วยก็ปลูกไว้ 300 กว่าต้นนะครับ 300 กว่าต้น ออกเครือออกหวีอยู่ประมาณ 50 กว่าเครือครับ ก็ส่งแม่ค้าแทบบ่ทันครับ ผู้ใดที่อยากได้กล้วย หรือว่าอยากได้บักฮุ่ง บ่มีบักฮุ่ง มะละกอกินก็ทักมาครับ เดี๋ยวแจกฟรีครับมะละกอ นี่ด้านนี้ก็เป็นสระเด้ อาจจะเหลียวบ่ชัดจักหน่อยนึงเนาะนะครับ อาจจะต้นไม้หลาย อันนี้ต้นสักปลูกไว้ครับ 2 ปีสูงแล้ว ด้านนี้ก็บักพร้าวซบ 2 ปีกว่าๆ อยู่ขอบสระ สูงแล้วครับ 3 เมตรกว่าแล้วบักพร้าว ปีหน้าน่าจะได้กินลูกกินหมากอยู่บักพร้าว พร้าวน้ำหอม ปีหน้า นี่ครับ ต้นนี้ก็สูงแล้ว 3 เมตรกว่าแล้วครับ บักพร้าวนะครับ อายุ 2 ปีกว่าๆ ได้นี่ ปลูกมาตอนนี้ได้ 2 ปีกว่า เบิ่งเหง้า เบิ่งโคน นี่ใบแห้งครับ เอาไว้ เพราะว่าบักพร้าวนี่เพิ่นสิบ่ให้ไปตัดใบ เอามีด บ่ให้ต้องเอามีดไปตัดมัน บ่ต้องเอามีดไปตัดไปแต่งกิ่งมัน ให้มันแก่แบบธรรมชาติ มันใบแห้งกาบ ก้านมันเฮาค่อยดึงออก นี่บักพร้าวครับ มีหลายต้นอยู่ครับบักพร้าว อยู่ขอบสระนี่ก็ประมาณ 20 กว่าต้น แล้วก็ปลูกไว้ในสวนทั้งหมดนะครับบักพร้าว ในสวนทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 80 ต้นนะครับ บักพร้าวครับ อันนี้มาเบิ่งสระ สระที่ผมขุดไว้นี่ หน้าฝน ตอนนี้หน้าฝนน้ำก็เริ่มมาเต็มสระแล้ว ฝนบ่ได้สูบน้ำตื้มแล้วครับ น้ำก็โซลาร์เซลล์ปล่อยไว้หน่อยนึงแล้ว มันนี่ก็ฝนตกมาเต็มสระเลย ฝนด้านพุ่นก็กอไผ่เป็นไผ่หวานครับ ให้เรื่องขอบสระ รอบข้างก็มีข้าวนะครับ รอบข้างข้าว ครับ นี่ครับ น้ำเต็มสระเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่งคลองทางพุ้นแป๊บนึงครับ ก็ไปเบิ่งบักฮุ่ง มาด้านนี้ครับ บ้านด้านนี้สวนกล้วย เดี๋ยวเบิ่งสวนกล้วยกัน นี่ครับ กล้วยที่ผมปลูกไว้ครับ อันนี้กล้วยปีแรกเลยนี่นะครับ เพิ่งจะปลูกได้ประมาณจักเดือนนี่ ได้ 5 เดือน ประมาณ 5 เดือนครับ ครับ ยังไม่ได้ออกเครือนะครับ ปลูกได้ประมาณ 5 เดือน กล้วยน้ำว้า ก็มีทั้งน้ำว้า แล้วก็มีหอมทอง แล้วก็มีหอมทองคาเวนดิชนะครับ ที่เป็นกล้วยขายในอันตลาดนะครับ ที่อยู่ในห้าง ที่เป็นขายในห้างนะครับ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมคาเวนดิชนี่ครับ ก็เตรียมที่ขยายพันธุ์ไว้อยู่เนาะนะครับ เตรียมที่ขยายพันธุ์ไว้ ยังบ่ได้ออกเครือนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ผสมผสานกันครับ มีบักสีดาแน่ บักม่วงแน่ ที่เฮามักแหละครับ กล้วยหอมทองที่ก็ปลูกนี่ครับ ตามที่เฮามัก ด้านนี้ก็จะเป็นคลอง ยามเช้าก็จะมีบัวเด้ เป็นคลองสองคลองครับ ตอนนี้ปลูกกล้วย ปลูกข้าวไว้ ผมเคยถ่ายรีวิวหลายครั้งแล้วล่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ฝนก็ตกชุกลงมา หญ้าก็บ่ค่อยได้มาตัดปานใด เพราะว่าฝนมันตกเกือบซุมื้อนะครับ สวนกล้วย ย่างเข้าไปทางหม่องช่องกลางนี่สิเป็นทางย่างเลย ปลูกแบบอันนี้บักฮุ่ง อันนี้กรอบดีๆครับ ในยาว นาน มีบักฮุ่งสุกพร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครับ มีมะละกอสุกด้วย นี่ เห็นบ่ เอ้ย บักฮุ่งสุก สุกคาต้น นี่ละ บักฮุ่งปลูกไว้ นี่บักฮุ่ง ดกอยู่ครับ บักฮุ่ง บักฮุ่งมะละกออันเดียวกันเด้ อันนี้มันโค่น มันหนักหลาย มันโค่น นี่ยอดมันสิตายแล้วครับ มันโค่น แต่สิได้เอาออกไป เพราะว่าผมได้ฝนตกแล้วมันหนัก มันโค่นลง ผมก็ดึงเอาขึ้นมาค้ำใหม่ แล้วก็จะได้เอาไปนะครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งสวนกล้วย สวนเกษตรผสมผสาน สวนของผมเองครับ ยามมื้อเช้าจั่งซี้เนาะ หลังจากที่ผู้ใดที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆ ก็สามารถมาเบิ่งสวน มาชมสวนได้เด้อนะครับ เฮ็ดเกษตรเป็นผ่อนคลายครับ ตอนนี้ก็มี บักหอยผมก็ปล่อยไว้เด้อ บักหอยจูบ หรือว่าหอยขมนี่แหละ ปลูกไว้ในคลองนี่แหละครับ ดอกบัวก็ออกหลายอยู่ น้ำมันขึ้นมาดอกบัวมันก็ใหญ่ มันอาจสิแช่น้ำแน่ครับ นี่ครับ ในสวนเกษตรของผมเองครับ ดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจนำเด้อครับ ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ